เริ่มครับ
นะเขามีคู่ขี้แล้วครับตอนนี้ อาจารย์ประวิตร นะมีทั้งถุงมือมีทั้งวิธีการอะไรต่างๆนานานะ มันแบบมีความคิดสร้างสรรค์มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมอาจารย์ประวิตร
ครั้งแรกเลยเห็นไอ้ขิมจับกล้องถ่ายรูปอ่ะ
สีเขียวชุดสวย นะยอมรับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามี อึดๆสองตัวอยู่ <laughs> แฮนด์บอลครับ นักกีฬาแฮนด์บอลเตรียมพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวก็เชียร์เสร็จแล้วแข่งได้เลยนะครับ เตรียมยกโกและยก กรรมการเตรียมพร้อมเลยนะครับ เอายังอะพอยังเนี่ย อาจารย์ประวิทย์พอยัง กำลังมันเลย อีกหนึ่งชั่วโมง มาอีก
เทพมงคลรังสีเกรียงไกร สามัคคีเรียนดีมีวินัย ใจนักกีฬารักษาคุณธรรม หลวงปู่ดีที่นับถือสักการะบูชา ท่านศรัทธาการศึกษาคิดนำเทพมงคล ชื่อลือนาม เลิศล้ำคุณภาพวิชา สหศึกษานี้มีมนต์ขลัง ศูนย์รวมกลุ่มพลังก้าวหน้า
เอาวิ่ง100 เมตรชายม.1 สี เหลืองสีแดงสีเขียว นักกีฬาไปไหนครับรายงานตัวแล้วมาอยู่ที่นี่
ซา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 ปะละกาปะ
ในเพลงมีแต่สู้กับซ่า
เซปะละเกปะละกาสิซาโซซาละกิ
อีตัวหน้าเนี่ยมันเขี้ยวยังไง
เชียร์ลีเซ็กซี่โซซา
ผมจะกัดให้คอขาดอาจารย์ชิมบางกล้องครับ <laughs> วันนี้ไม่ถือกล้องถ่ายรูปเลย
ฟ้า
อยู่ด้วยกันเมื่อ
ฟ้า ดิน ได้ยิน เสียงสวรรค์
นี่
เปิดฟ้า
อีตัวหน้าเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยนะอีตัวหน้าเนี่ย
ลงมาเชียร์
โอ้มันไส้มันนะตัว
ฟ้าท้าดินได้ยินเสียงสวรรค์ปิดถนนเปิดฟ้าเทวดาลงมาเชียร์ เย้ยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน
อาจารย์ไม่ใช่คานหน่อยครับคานหน่อยครับ
ปิดถนน เปิดฟ้า เทวดา ลงมาเชียร์ เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินเสียงสวรรค์ปิดถนนเปิดฟ้าเทวดาลงมาเชียร์ กิ้งก่าสามสี่เก กาเกเกกากากาเกเก
ก็มันยังไม่ได้วิ่งอ่ะ
เกกากากาเกเกกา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 เก กาเกเก
ว่าแล้วต่อไปก็เป็นไส้เดือนตุ๊กแก
กา
ไอ้แฟดเล่นอีกแล้วเหรอไอ้แฟด <laughs> ไอ้แฟดเอาว่ากันไป มึงเป่านกหวีดแล้วเด็กหยุดทันทีเลยแหละ เธอก็เล่นต่อไปดิ ลานนี้เป็นลานของเราไปเรื่อยๆ คนแข่งก็แข่งไปเราก็แข่งด้วย ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวหน้าหลังมึงดำมันขี้เกื้อนขึ้นแล้วนะมึงนะ ไปแล้วเอาบรรเลงต่อ จะเปิดวันกีฬาแล้วครับ อีกนัดหนึ่ง200 เมตร เอาไปพี่หนาวไหมพี่เจอน้ำหมากเต็มเลย <laughs> เฮ้ยเอาไม้กูมาด้วย มาเอามันเอาไม้ไปอีกแล้ว30,000 กว่ามันหวานมันหวานแล้วปืนน้ำหมากเต็มเลยดูน้ำหมาก อยู่มออะไรเนี่ย เดี๋ยวตอนบ่ายกูจะให้ขึ้นเวที เดี๋ยวไม่นะทุกสีเลยเวทีตอนบ่ายนะครับแสดงบนนั่นแหละ นะโชว์เลยข้างบนนะครับ